วัสดีครับ วันนี้ Coffee Press มาออกงานอีเวนต์ครับ งานอีเวนต์เป็นของ Estique Clinic ซึ่งเป็นงานครบรอบ ห้า ปีของ Estique Clinic นั่นเองครับ ทาง Estique Clinic ก็จะให้เราบริการกาแฟกับแขกที่มาในงานครับ และแขกที่มาก็คือคนไข้ที่ใช้บริการกับทาง Estique Clinic นั่นเองครับ เราก็มาให้บริการทั้งกาแฟร้อนและกาแฟเย็นหลากหลายเมนูเลยครับ และยังมีชาไทยและโกโก้อีกด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟสำหรับการมาออกอีเวนต์ครั้งนี้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เครื่องชงกาแฟอัตโนมัติคู่ใจนี้ ขอบอกเลยว่าสะดวกรวดเร็วสุดๆ แขกที่มาขอรับกาแฟคือรอไม่นานเลยครับ ประทับใจมาก ขอขอบคุณทาง Estique Clinic และคุณหมอปีนะครับ ที่ไว้ใจให้ Coffee Press มาบริการกาแฟกับแขกที่มาในงานนี้
วันนี้หมอก็จัดในส่วนของตัวอีเวนต์ค่ะ แล้วก็ใช้บริการในส่วนของตัวบูธกาแฟของทาง Coffee Press ค่ะ ก็วันนี้มีตัวคนที่มาร่วมงานเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบ คนค่ะ ก็ flow ดีค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ชมค่ะว่ากาแฟอร่อยมากๆค่ะ